กำลังพระเคราะห์หกสิบพลังความเพ้อฝันและจินตนาการเลขหกสิบอิทธิพลคนช่างฝันโลกแห่งจินตนาการละเอียดอ่อนคุณรักธรรมชาติสุดอาวรณ์มองโลกก่อนในแง่ดีที่จิตใจที่สำคัญมีอารมณ์ศิลปินชอบทวินไสยศาสตร์เชื่ออยู่ได้มองไม่เห็นไม่ลบหลู่ดังคำใครมีอะไรที่ช่างฝันไม่ทันการ ไม่จริงจังอย่างลงมือปฏิบัติเพราะมัวจัดความคิดดังโจทย์ขานแต่ก็ไม่ก้าวไกลในผลงานหากต้องการเปลี่ยนชื่อตนผลงดงามดวงชะตามีเสน่ห์คนปลาบปลื้มไม่ให้ลืมผลสำเร็จที่เสร็จขามลาภและยศปรากฏไกลทุกโมงยามอาจเสียความเพราะเพ้อฝันอันเกินควร กำลังพระเคราะห์ได้เลขหกสิบเป็นเลขแห่งศิลป์และความเพ้อฝันบุคคลที่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลเลขหกสิบมักจะล่องลอยอยู่ในโลกแห่งความฝันมากกว่าโลกแห่งความจริงเลขหกสิบเป็นเลขของคนรักสวยรักงามอารมณ์ประณีตละเมียดละไม ชอบความเป็นอยู่อย่างโออาและเพ้อฝัน ทำอะไรมักเกินตัวเลขหกสิบดีสำหรับสุภาพสตรีไม่ดีสำหรับสุภาพบุรุษหรือเด็กผู้ชายทำให้จิตใจเบี่ยงเบนเป็นตุ๊ดเป็นกระเทย